สวัสดีครับ ผมนายยุทธพงศ์กันทการครับ รหัสนักศึกษา 5870187 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายครับ ร่างกายคนเราต้องการสารอาหารที่ต้องการไปช่วยในการเจริญเติบโต จึงมีความสำคัญต่อร่างกายเป็นอย่างมากครับ ทั้งนี้เราต้องกินอาหารที่เป็นประโยชน์ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพื่อให้ร่างกายนำเอาพลังงานจากสารอาหาร มาช่วยให้เรามีสร้างสมรรถภาพร่างกายที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรง และการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่นั้น ต้องมีโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน และน้ำ กินอย่างสม่ำเสมอทุกวัน กินอาหารให้เป็นเวลา ถ้ากินครบ 5 หมู่ และพร้อมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยทำให้ร่างกายมีการพัฒนากล้ามเนื้อและส่วนต่างๆ ทำให้เห็นขึ้นชัดเจนว่ามีการพัฒนากล้ามเนื้อขึ้นอย่างชัดเจน ขอบคุณครับ